สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เหลืออีกสามวันก็จะสิ้นปีเก่าแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมภาพของคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมที่นี่ที่นี่คือสะพานนวรัตน์นะครับผม จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ได้จะพาท่านมาชมบรรยากาศดูสวยๆดูนะครับผมอ่าอันนี้คือลุ่มของแม่น้ำปิงครับผมนะฮะแสงสะท้อนเข้าไปในแม่น้ำนะครับผม สวยมากๆครับผม แล้วมีต้นไม้เขียวขจีอยู่ตรงริมแม่น้ำด้วยนะครับผม สวยจริงๆครับ อันนี้คือขอบแม่น้ำปิงตรงเชิงสะพานนวรัตน์นะครับผม เดี๋ยวกำลังจะนำพาท่านไปชมดูบรรยากาศสวยๆนะครับผม โอ้แสงสีสวยมากๆเลยครับผม อันนี้คือเสาไฟฟ้า เสาไฟหลอดไฟที่สว่างนะครับผม สวยจริงๆครับผมนะครับ นี่ตรงสี่แยกไฟแดง เชิงสะพานนวรัตน์นะครับผมกำลังจะนำพาท่านไปชมสู่ตรงบนสะพานว่ามีแสงสีอะไรบ้างนะครับผมเห็นไหมครับ แสงสีวิไลครับ สวยจริงๆครับผมแสงสีวิไลในนามของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับผม สวยจริงๆครับอ่าอันนี้ก็เป็นเสาเป็นที่ฝังสำหรับระบบน้ำนะครับผม ระบบน้ำประปาครับผม ฝังอยู่ในนี้นะครับผมอ่าแต่เปลือกนี่เขาแกะได้สวยมากครับผมเนี่ยครับเนี่ยแสงสะท้อนเข้าไปในตัวแม่น้ำปิงครับสวยจริงๆครับ ปีนี้สวยกว่าปีที่แล้ว และสวยกว่าอีกหลายๆปีที่ผ่านมา สวยจริงๆครับผม ทุกๆปีสวยแต่ว่า แหวกแนวไปคนละอย่าง ปีนี้แหวกแนวไปอีกแบบหนึ่ง สวยมากๆครับผม สวยจริงๆครับ อ่าขอบ อ่าตรงราว สะพานนี้ก็ ประกอบด้วยดอกไม้สีแดง ตัดกับ ขอบ สะพานสีขาวครับผม ขอบรั้วเราเราสะพานเนี่ยสีขาว สวยจริงๆครับผม สวยจริงๆ อ่าอันนี้คือ ตัวแม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำปิง แล้วก็มีแสงสี แม่น้ำทั้งอันนี้คือที่เห็นเห็น อ่าแสงสีนี่คือ ทางเหนือนะครับ ทางเหนือของต้นน้ำที่ไหลเข้ามานะครับผม อ่า อ่าที่เห็น ไฟขาวๆเป็นสองแนวนี้ก็คือตรง อ่าตลาด ดอกไม้หรือว่าตลาดอ่าต้นลำไยนะครับผม อ่า สวยจริงๆครับเนี่ยโอ้โห เนี่ยดอกสวยจริงๆครับ สะท้อนกับแสงด้วยสวยจริงๆ อ่า อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของช้างเผือกครับผม ช้างเผือกคือเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของ เชียงใหม่นะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ อ่า
不管什么路随便走，走到哪叫到哪。
อันนี้นะครับคือในนามของดำเนินการ โครงการงานนี้โดย เทศบาลนครเชียงใหม่ครับผม สวยมากๆเลยครับผม สวยจริงๆครับนะ ครับ วันนี้ ตอนเย็นๆค่ำๆนี้แล้ว รถยังไม่ค่อยติดนะครับรถยังไหลลื่นได้สบายครับผม ถ้าเป็นกลางวันนี่รถติดตลอดไม่มีที่ว่างเลยนะครับผม โอ้สวยจริงๆครับเนี่ย แสงสีวิไลครับผม สวยมากๆเลยครับเนี่ยเห็นไหม ช้างนะครับผม ช้างมีแสงสีระยิบระยับสวยจริงๆครับ อ่า เห็นไหมครับแสงช้างนะครับผม สวยจริงๆครับ โอ้โหสวยมากๆเลยครับผมเนี่ย ดอกไม้ริมริมขอบ ราวสะพานนะครับสวยจริงๆครับเนี่ย เห็นไหมครับช้างครับผมช้าง อ่าสวยจริงๆครับผม อันนี้ในนามของเทศบาลนครเชียงใหม่ อ่าเป็นผู้ อ่าออกไอเดียแล้วก็จัดงานตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับ สวยจริงๆครับผม อ่าต้องกล่าวขอบคุณสำหรับเจ้าหน้าที่ เทศบาลนครเชียงใหม่ที่ได้จัด แสงสีวิไล เพื่อต้อนรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผม อันนี้เหมือนเป็นประตู อ่าเข้าสู่สวรรค์ประตูเงินประตูทองนะครับผม สวยจริงๆครับประตูตรงนี้นะครับผมโอ้โห เหมือนกับ เหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับในวัง อะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับผม สวยจริงๆครับเนี่ย ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นไม่เคย เจอก็ เห็นคลิปนี้แล้ว รีบมาดูนะครับอ่า จนถึงปีใหม่นะครับอ่า โอ้โหสวยจริงๆครับผม ไม่มาเห็นนี่เสียดายมากเลยครับผมเนี่ย โอ้ สวยมากครับผมสวยจริงๆครับ เห็นไหมฮะไฟสวยมากเลยครับผม สวยจริงๆครับเนี่ยฮะ อ่าช้างนี่ก็ได้ยิบระยับนะครับผม สวยจริงๆครับเนี่ย โอ้ สวยมากๆเลยครับผม อ่าฝั่งนี้คือ อ่าเชิงสะพาน อ่าฝั่งตะวันตกนะครับผมเนี่ยฮะ จะตะวันตกนี่จะเข้าไปสู่ อ่าใน แถวในบาซ่าครับผมเนี่ยครับ ในบาซ่าแล้วก็จะเข้าไปสู่ประตูท่าแพครับผมเนี่ยฝั่งนี้นะครับ โอ้สวยจริงๆครับผมเนี่ย เนี่ยประตูนี้ก็เป็นประตู อ่าถ้าเข้าไปในตัวเมืองก็อันนี้คือประตู อ่า เข้าไปสู่ในตัวเมืองนะครับผมประตูที่สองครับผม ประตูที่สอง เป็นฝั่งที่เข้าในตัวเมืองนะครับนี่เห็นไหมสวยจริงๆครับ โอ้โห สวยมากๆเลยครับผม ยากที่จะหาได้อย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับสวยจริงๆครับผมเนี่ย โอ้ท่านไม่มาเห็นนี่เสียดายมากๆเลยครับผม แต่อย่างน้อยนะครับเดี๋ยวนี้ ยุคของโลกาภิวัตน์นะครับผม ถึงแม้ไม่ได้มาเห็นของจริงก็เห็นแต่ ใน YouTube นี้ก็ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม สุดจริงๆครับ ก็ขอจบการ บันทึกภาพแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากและขอให้ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านที่ได้ชม บรรยากาศการ ถ่ายภาพตรงนี้ และเข้าสู่ปีพศใหม่นี้ขอให้ทุกๆท่าน พบแต่ความสุขความเจริญขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งปวงช่วยปกป้องคุ้มครองให้ทุกๆท่าน มีความสุขและปลอดภัยภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้มีมีความสุขกับปีใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพบกันปีใหม่นะครับผม